สวัสดีครับแนวโน้มตลาดหุ้นวันอังคาร สิบห้า พฤศจิกายนนะครับวันนี้ตลาดก็ได้โอกาสที่จะเริ่มดิดกลับนะครับหลังจากที่เมื่อวานนี้ลงต่อเป็นวันที่สามนะฮะคือตลาดเราสูงสุดเมื่อสัปดาห์ที่แล้ว หนึ่งพันห้าร้อยยี่สิบสี่ แล้วก็ลงเร็วมากเลยนะฮะลงเมื่อวานนี้ลงต่อเป็นสัปดาห์ที่สามเปิดแก็บไปด้วยนะครับเปิดแก็บก็คือเปิดกระโดดลงนะฮะเปิดแก็บไว้ประมาณเจ็ดจุดครับอยู่ที่พันเป็นแนวต้านอยู่แถวหนึ่งสี่แปดห้าถึงหนึ่งสี่เก้าห้าแก็บบริเวณนี้ผ่านยากครับถ้าปิดเหนือแก็บจึงจะเป็นสัญญาณซื้อนะฮะคือสัญญาณซื้อเดิมให้ไว้ หนึ่งพันห้าร้อย ก็ปรับลดลงมาเหลือ หนึ่งพันสี่ร้อยเก้าสิบห้า อันนี้เป็นสัญญาณบวกระยะสั้นนะครับส่วนเมื่อวานนี้ตลาดลงมา ยี่สิบห้า จุดครับอยู่ที่ หนึ่งพันสี่ร้อยหกสิบเก้า นะฮะคาดว่าตรงบริเวณแถวนี้ แถวแนวรับ หนึ่งสี่หกห้า หนึ่งสี่หกศูนย์ น่าจะเริ่มดิดกลับขึ้นไปนะฮะส่วนดิดกลับขึ้นไปก็จะมีแนวต้านผ่านยากๆก็บริเวณตั้งแต่ หนึ่งสี่แปดห้า ถึง หนึ่งสี่เก้าห้า ซึ่งเป็นบริเวณแก็บของเมื่อวานนี้นะครับ มาดูตลาดหุ้นทั่วโลกก่อนนะครับตลาดหุ้นอเมริกาฮะอเมริกายังคงยังคงปรับตัวขึ้นต่อนะครับแต่คาดว่าอเมริกาคงจะขึ้นได้อีกเยอะเหมือนกันนะครับตอนนี้อยู่ หนึ่งหมื่นแปดพันแปดร้อยหกสิบแปด นะฮะคาดว่าฟันฟลอคงไหลกลับนะฮะแล้วก็มีการปรับ เอ่อก็เรียกว่า valuation ของของตลาดหุ้นอเมริกาขึ้นนะฮะจากการที่ นโยบายของโดนัลด์ทรัมป์จะมีการลดภาษีลงนะฮะซึ่งอันนี้ก็คงเป็นคงจะทำให้ยอมรับ พี อี ratio กันที่สูงขึ้นแล้วก็ทำให้บริษัทจดทะเบียนสามารถทำกำไรได้เพิ่มขึ้นนะฮะ ก็เลย มองมองเป้าหมายของ ดาวโจนส์ประมาณสักหนึ่งเดือนอยู่ที่ หนึ่งหมื่นเก้าพันสองร้อย นะครับตอนนี้ก็ยังมีอัพไซด์ประมาณสัก สี่ร้อย จุดนะฮะส่วนดาวไซด์ก็ประมาณ สี่ร้อย เช่นเดียวกันแนวรับอยู่ประมาณแถว หนึ่งหมื่นแปดพันสี่ร้อย ก็เรียกว่า ถ้าจะลงก็ลงจาก overbought นะฮะแล้วก็เป้าหมายยังซิกแซกขึ้นต่อนะครับตลาดหุ้นอเมริกานะครับแล้วก็ปีหน้าเรามีการปรับ ปรับคำแนะนำนะฮะในกองทุนที่ ในอเมริกาปรับเป็น overweight นะฮะก็คือปรับน้ำหนักเพิ่มขึ้นนะฮะ ส่วนตลาดหุ้นเอเชียเช้านี้เริ่มดิดกลับเหมือนกันแล้วครับหลังจากที่ลงมาตลอด สามถึงสี่ วัน รับโดนัลด์ทรัมป์เอฟเฟกต์นะฮะแต่คาดว่าโดนัลด์ทรัมป์เอฟเฟกต์นี่คงจะมีการมีมาสองระลอกนะครับคือระลอกแพร่ผ่านไปแล้วเมื่อสัปดาห์ที่แล้วถึงวันจันทร์ที่ผ่านมานะครับแล้วช่วงนี้ตลาดหุ้นเอเชียน่าจะดิดกลับแต่หลังจากนั้นจะลงใหม่นะครับลงใหม่ไปผมยังมองว่าต่ำสุดก็ประมาณสักปลายเดือนพฤศจิกายนนะครับ ลงใหม่จากความกังวลการเฟดขึ้นดอกเบี้ยนะฮะเฟดขึ้นดอกเบี้ยวันที่สิบห้าธันวาคมนี้แล้วก็ปีหน้าคาดว่าจะเฟดจะขึ้นอีกสองครั้งนะฮะสองครั้งครั้งละยี่สิบห้าบิปนะฮะอาจจะเป็นช่วง ช่วงไตรมาสสองครั้งหนึ่งไตรมาสสี่ครั้งหนึ่งในปีหน้านะครับ ซึ่งอันนี้ก็จะทำให้ fund flow เริ่มไหลกลับอย่างเป็นเรื่องเป็นราวเข้าไปสหรัฐนะฮะส่วนล่าสุด bond yield สิบปีสามสิบปีของสหรัฐก็ยังขึ้นต่อนะครับทำ new high ในรอบสิบเอ็ดเดือน dollar index กลับทรงตัวนะฮะแล้วก็ทำให้เงินบาทเราเช้านี้ก็ทรงตัวคือไม่ไม่อ่อนไม่แข็งแล้วครับ สามสิบห้าจุดสามหก บาทต่อ ยู เอส ดอลลาร์นะครับเมื่อวานนี้ต่างชาติขายสุทธิไป สองพันห้าร้อย ล้านนะครับแต่เมื่อวานนี้สถาบันช่วยทุบฮะคือทางนู้นขายทางนี้ช่วยทุบก็เลยลงแรงหน่อยสถาบันขายไป สามพันหกร้อย ล้านนะฮะ ต่างชาติตอนนี้ถ้านับตั้งแต่วันที่หนึ่งตุลาคมถึงเมื่อวานนี้ นะครับเป็นเวลาหนึ่งเดือนครึ่งขายสุทธิไปแล้วก็เยอะเหมือนกันนะครับ สามหมื่นห้าพัน ล้านนะฮะแต่ว่ายังคาดคาดว่ายังขายต่ออีกนะครับขายออกติดประมาณ สองหมื่น ล้านถึงสิ้นเดือนนี้นะครับเดือนหน้าคงจะแผ่วๆละนะครับเดือนหน้าคงจะเป็นจะเป็นเวทีของเงิน แอล ที เอฟ ที่จะเข้ามาซื้อแล้วครับนะฮะเพราะนั้นเอ่อเดือนเดือนหน้ายังมองตลาดขึ้นนะฮะขึ้นหมายความว่าถ้าตลาดลงไปแถวเอ่อเราคาดว่าตลาดน่าจะลงไปต่ำสุดแถวประมาณ หนึ่งพันสี่ร้อยสี่สิบ นะฮะ แล้วก็ปรับขึ้นนะฮะขึ้นมายังมองเป้าเป้าหมายของปลายปีหน้าปลายปีนี้ที่ หนึ่งพันห้าร้อย นะครับก็ปรับลงมาหน่อยนะครับเพราะว่าหุ้นรอบนี้ผันผวนนะครับมีทั้งขึ้นไปแรงแล้วก็ลงมาแรงจับทางลำบากนะครับในช่วงนี้ วันนี้ก็มองตลาดไซด์เวย์นะครับแนวรับ หนึ่งสี่หกห้า หนึ่งสี่หกศูนย์ นะครับเมื่อวานนี้ปิด หนึ่งสี่หกเก้า ลบสี่ ลบเก้า เป็นแนวรับฮะส่วนแนวต้านจะอยู่ไกลนิดนึงนะครับหนึ่งสี่แปดศูนย์เลยนะครับบวกสิบเอ็ด แล้วก็บวกสิบสี่เป็นแนวต้านเพราะเมื่อวานนี้ลบไปถึงยี่สิบห้าจุดครับ ถ้าเกิดมันทรงนะฮะถ้าเกิดตลาดเริ่มดีดกลับในวันนี้การทรงตัวจะเกิดขึ้นอย่างน้อย สองสาม วันนะครับคือคือคือจะไม่แบบ วันนี้ดีดกลับพรุ่งนี้ตกเลยไม่ใช่นะฮะเพราะนั้นใครที่รอขายหุ้นรอซื้อหุ้นก็จับจังหวะกันดูเอานะครับเพราะว่าถ้าวันนี้ rebound เนี่ยพรุ่งนี้จะ rebound ขึ้นต่อสำหรับคนที่รอ stop loss อยู่นะครับคือมีหุ้นอยู่เยอะแล้วขายไม่ทันอาจจะต้องรอถึงวันพรุ่งนี้มะรืนนี้พอตลาด rebound มาแถวประมาณ หนึ่งสี่แปดห้า หนึ่งสี่เก้าศูนย์ อาจจะต้องตัดสินใจ short ลดน้ำหนักลงไปบ้างเพื่อจะรอซื้อกลับแถวประมาณ หนึ่งสี่สี่ศูนย์ บวกลบนะฮะ ยังมองตลาดหุ้นเอเชียจะคล้ายๆกันคือดีดกลับประมาณ สองสาม วันแล้วลงต่อนะครับ ส่วนราคาน้ำมันก็เริ่มทรงฮะน้ำมันทรงนี่อันนี้คงไม่แปลกใจทรงจาก oversold นะครับเพราะน้ำมันถ้าเรานับเป็นวันทำการนะฮะตอนนี้น้ำมันหลัง ดับเบิลยู ที ไอ หลังจากไปจบรอบที่ ที่ ห้าสิบ ห้าสิบสาม เหรียญต่อบาร์เรลนะครับปรากฏว่าลงมาแล้วตอนนี้เนี่ย ยี่สิบสอง วันทำการเกือบเดือนกว่าถ้านับเป็นเดือนก็คือลงมาเกือบเดือนนะฮะเพราะนั้นตรงนี้ก็น่าจะดีดกลับนะครับที่แนวรับประมาณสักสี่สิบสามดีดกลับขึ้นไปก็ไม่เกินแนวต้านสี่สิบหกครับแล้วยังมองว่า ดับเบิลยู ที ไอ จะลงมาแถวสี่สิบเหรียญต่อบาร์เรลตอนนี้อยู่ประมาณ สี่สิบสี่จุดสี่ นะฮะก็คาดว่า ขึ้นไปก็ประมาณสองเหรียญแล้วก็ลงอีกหกเหรียญฮะต่ำสุดก็จะประมาณปลายเดือนพฤศจิกายนซึ่งอันนี้ก็เป็นเทรนด์ที่เขียนมาโดยตลอดนะครับคือ short term rebound นะครับ ระยะกลางลงต่อสำหรับราคาน้ำมันนะฮะ เพราะฉะนั้นวันนี้พวกปตท.สผ.ซึ่งเมื่อวานนี้ลงแรงๆนะครับก็อาจจะดีดกลับขึ้นไปปตท.เมื่อวานนี้ลบไปแปดบาทครับวันนี้อาจจะบวกสัก สองถึงสาม บาทนะฮะเพราะว่าน้ำมันเริ่มส่งนะฮะแล้วก็อาจจะมีคาดการคาดการถึงการดีดกลับกันนะฮะเมื่อวานนี้ กลุ่มธนาคารยังคงลงแรงนะฮะ เอส ซี บี ลงไป สามบาทห้าสิบ นะครับ K-Bank หลังจากลงมาแรงเริ่มลงน้อยลง ลบไป หนึ่งบาทห้าสิบ สตางค์เพราะนั้นถ้ากลุ่มธนาคารขนาดใหญ่ถ้าเราจะสังเกตการดีดกลับให้ดูที่ K-Bank ก่อนนะครับเพราะว่าเป็นตัวที่ลงมาก่อนอีกตัวหนึ่งท่านในกลุ่มสื่อสาร Advance ครับเมื่อวานนี้ลงไปสามบาทนะครับอยู่ที่หนึ่งสี่หกแถวนี้แนวรับจะอยู่ใกล้ๆแถวนี้นะฮะตั้งแต่หนึ่งสี่ห้า หนึ่งสี่สี่ หนึ่งสี่สาม ลงลงไปแถวนี้เป็นแนวรับหมดเพราะนั้นช่วงนี้อาจจะใช้ลักษณะ wait and see หรือทยอยซื้อนะครับสำหรับใครที่ต้องการสะสมหุ้นอยู่นะครับมีอีกตัวฮะที่ลงมาเยอะคือบ้านปูพาวเวอร์นะครับเมื่อวานนี้ปิดไปบาทลบไปบาทยี่สิบห้าตังค์อยู่ ยี่สิบหกจุดสองห้า ตัวนี้ผมคิดว่าแถวประมาณยี่สิบหกลงมาน่าจะทยอยซื้อนะครับเอ่อคือแนวรับอยู่ประมาณสักยี่สิบห้า ยี่สิบหกตัวนี้ก็เริ่มมาใกล้แนวรับละน่าจะทยอยซื้อได้นะครับ ก็มี Advance ฮะที่เข้าตานะครับลงมาเยอะแล้วเข้าตาก็ Advance แล้วก็บ้านปู Power นะครับที่เข้าตาอีกตัวหนึ่งบ้านปูฮะบ้านปูเมื่อวานนี้ลบไปแปดสิบ สตางค์อยู่ที่ สิบเก้าจุดเจ็ด ตัวนี้ถ้าลงมาแถวสิบเก้าต้นๆทยอยซื้อได้นะครับสิบเก้า สิบเก้า ต้นๆนะครับเมื่อวานนี้อันดับหนึ่งจะเป็น ดี แท็ก ฮะปิดสามสิบแปดบาทบวกไปห้าสิบสตางค์ตัวนี้ก็ข่าวซื้อเอ่อคนที่เล่นเก็งกำไรแบบข่าวถูกเทคโอเวอร์นะฮะปล่อยข่าวกันไปห้าสิบบาทนะครับแต่ว่าพวกนี้ระวังนะฮะ วงการหุ้นนี่มันรับลวงพรางครับหลอกกันอุตลุดนะครับเพราะฉะนั้นตัวนี้ถ้าใครเล่นใช้สามสิบเจ็ดเป็น stop loss หมายความว่าถ้าหลุดสามสิบเจ็ดทิ้งเลยฮะอย่าอย่าลังเลนะครับถ้าหลุดปุ๊บ ทิ้งเลยนะครับ แสดงว่าเป็นข่าวลวงฮะนะครับ แล้วก็ วันนี้ตลาดคง sideway นะครับสำหรับคนที่เล่น futures นะฮะเล่น futures ช่วงนี้ก็คงอยู่ในภาวะที่เรียกว่า open short นะฮะเพราะว่าหลังจากที่ตลาดหลุดแนวรับที่ เก้าสามสี่ ลงมาก็แนะนำ open short นะครับ เมื่อวานนี้ เซ็ต ห้าสิบ ลบไป สิบเก้า จุดอยู่ที่ เก้าหนึ่งสี่ ครับแนวรับวันนี้อยู่ใกล้ๆครับ เก้าหนึ่งศูนย์ เก้าศูนย์หก แนวต้านจะอยู่ไกลนิดนึง เก้าสองศูนย์ เก้าสองสี่ นะฮะแล้วก็ถ้าเกิดดิดกลับรอบนี้ดิดกลับขึ้นไปจะมีแนวต้านผ่านยากๆแถวประมาณตั้งแต่ เก้าสองแปด ถึง เก้าสามสี่ ถ้าใครรอ มันมันอยู่ที่ เราอยู่ position อะไรนะฮะถ้าเราอยู่ใน position open long คือซื้อไว้ตอนต่ำๆวันนี้ขึ้นไปก็ปิดทำกำไรนะครับถ้าเราอยู่ใน square position ก็รอ rebound rebound ขึ้นมาแล้ว open short ถ้าเราอยู่ใน short position ล่ะตอนนี้ขาดทุนเยอะเลยถ้า short position แล้วยังไม่ปิดนะฮะรอ rebound แล้วปิดฮะปิดยอมตัดขาดทุนอันนี้แล้วแต่ว่าเราอยู่ใน position อะไรเอาเป็นว่า short term เนี่ย เอ่อ สองถึงสามวันเนี่ยผมคิดว่า rebound นะครับแล้วลงต่อฮะลงต่อยังมองจุดต่ำสุดประมาณสักปลายเดือนนี้โดยเฉพาะถ้าสัปดาห์นี้ทั้งสัปดาห์ rebound นะฮะสัปดาห์หน้าคาดว่าตกพอตกปุ๊บจังหวะต่ำสุดก็จะอาจจะอยู่ประมาณปลายสัปดาห์หน้าหรือปลายเดือนนี้นะครับคาดว่าจุดไคลแม็กซ์ของ ของ ของหุ้นทั่วโลกจะอยู่ประมาณสักปลายเดือนนี้ถึงต้นเดือนหน้าไคลแม็กซ์ตัวนี้ก็หมายถึงว่าความกังวลเรื่อง เรื่องเอ่อ bond yield พุ่งสูงสูงนะฮะความกังวลเรื่องเกี่ยวกับ unwind carry trade ความกังวลเรื่อง เรื่องเอ่อความแข็งค่าของ ยู เอส ดอลลาร์จะแข็งถึงไหนกันการอ่อนค่าของเงินสกุลเอเชียผมว่าสูงสุดเนี่ยความกังวลตรงนี้สูงสุดจะอยู่ประมาณปลายเดือนนี้ถึงต้นเดือนหน้า นะครับอันนี้ก็จริงๆแล้วคนจะกลัววันที่สิบห้าแต่ผมคิดว่าสิบห้าเนี่ย ความกลัวไม่ได้สูงสุดความกลัวสูงสุดจะเกิดขึ้นก่อนวันที่กลัวกันเนี่ยประมาณ ครึ่งวันโทษนะฮะประมาณครึ่งเดือนก็คือสิบห้าวันเพราะฉะนั้นจุดจุดที่เราจะซื้อกองทุน แอล ที เอฟ ยังมองที่ปลายเดือนนี้นะครับยกเว้นสัปดาห์หน้าถ้าเกิดตลาดตกต่อเนื่องเราอาจจะซื้อสัปดาห์หน้าเลยสำหรับกองทุน แอล ที เอฟ ที่เราจะซื้อนะฮะมองเดือนธันวาคมยังมองขึ้นครับถึงแม้ถึงแม้ยังมีความกังวลเรื่องโดนัลด์ทรัมป์เอฟเฟกต์ก็ตามนะครับสำหรับราคาทองคำฮะตอนนี้เริ่ม sideway ละเมื่อวานนี้ก็ดิดกลับไปสามเหรียญตอนนี้มันเลยเมาเมานะฮะผมคิดว่าดิดกลับจาก oversold มากกว่านะครับยังมองว่าดิดกลับไปก็ไม่เกิน หนึ่งพันสองร้อยห้าสิบ แล้วก็ยังมองทางลงเนี่ยประมาณ หนึ่งพันสองร้อย ถ้าใครจะซื้อทองคำ รอคล้ายๆกับการซื้อ แอล ที เอฟ ฮะรอปลายปลายปีนี้นะเอ้ยโทษฮะรอประมาณเดือนต้นเดือนธันวาคมแล้วค่อยซื้อทองคำนะครับผมคิดว่าแถวประมาณแนวรับ หนึ่งพันสองร้อย ส่วนส่วนช่วงนี้จะเป็นแนวต้าน หนึ่งพันสองร้อยห้าสิบ ตอนนี้อยู่ที่ หนึ่งพันสองร้อยยี่สิบเจ็ด นะครับบวกไปสามเหรียญต่อทรอยออนนะครับอีกอันนึงฮะคือ สำหรับกรณีของหุ้นที่เข้าคำนวณ เอ็ม เอส ซี ไอ Global Standard Index นะครับก็เข้าสองตัวอันนี้เป็นไปตามที่เราคาดไว้นะฮะคือ Berli Jucker กับ เค ซี อี พวกนี้มีผลบังคับใช้เนี่ยวันที่สามสิบพฤศจิกายนเพราะฉะนั้นจากตรงนี้ไปเราจะเห็นว่าหุ้นสองตัวนี้มันจะไม่ค่อยลงคือ outperform วางวางวางงั้นเถอะเพราะฉะนั้นถ้าถ้ามีช่วงใดที่ตลาดหุ้นผันผวนนะฮะเซ็ตลงมาแรงๆก็อาจจะซื้อสองตัวนี้เก็งกำไรเข้าไปด้วย Berli Jucker กับ เค ซี อี นะครับสำหรับหุ้นที่เข้า เอ่อ เอ็ม เอส ซี ไอ Small Index พวกนี้ไม่ค่อยมีผลฮะไม่ค่อยมีผลในการเก็งกำไรนะครับจริงๆแล้วก็มีหุ้นเข้าเข้าสี่ตัวมี คอมเซเว่น มีมาลี มีเถ้าแก่น้อยมี ที เอฟ จี แต่ผมเชื่อว่าตลาดมันเล่นไปแล้วนะฮะส่วนหุ้นที่ออกก็จะมีประมาณแปดตัวฮะมี เอ เอส พี บี เจ ซี เอช ไอ ซี บี จี ซี โอ แอล เอ่อ C ซี จี ดี ดี เอ็น เอ เค ซี อี แล้วก็โรจนะนะครับอันนี้เรามีเขียนอยู่ใน Market Insight นะครับก็ไปหาอ่านดูได้นะครับสวัสดีครับ